ให้เราได้เรียนรู้ทุกการเดินทางที่สอบหาคนและพบหาภายเรื่องเราในมุมที่กว้างกว่าแล้วพรุ่งนี้จะเห็นว่ายังมีทางให้ไขว่คว้าได้เข้าใจ ว่าหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกล ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน เธอไม่ต้องไปมองใครแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า ถ้าหากจะมีอะไรสำคัญตรงกันระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่พอเราคู่กัน
So if you're ready, and if you let me, I wanna see it in motion, in 3D. You won't regret me.
ให้เราจากกัน แต่ไม่มีวัน พรากเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่ เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ นิรันดร์ ฉันจะอยู่ เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ มองเห็นชัดเจนแล้วในที่สุด ความลับที่เคยหาไม่เจอ ที่ข้างกายกันเมื่อฉันเจอ เกิดเป็นความทรงจำใหม่จนได้พบได้เจอหัวใจ ก้าวพ้นประตูที่ ขวางกัน ให้แสงตะวันช่วยนำทาง สู่ไอสายลมที่พัดผ่าน ที่ปลายทางที่รอ ให้เราได้รู้ว่าเราจะไกลจาก กัน
พี่จะโดน
จะนานแค่ไหน ที่ในมุมนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้า รอคอยเธอ ฉันเฝ้ามองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้า ก็พลา ให้เราจากกัน แต่ไม่มีวัน ถ้าเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่ เพื่อรักเธอ ตลอดไป แม้สิ้นลม ไม่เข้าใจ ว่าหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกลมองเห็นชัดเจนแล้วที่สุด ความรักที่เคยหาไม่เจอ ที่ข้างกายกันเมื่อฉันเจอ เกิดเป็นความทรงจำใหม่จนได้พบได้เจอหัวใจ ก้าวพ้นประตูที่ขวางกัน ให้แสงตะวันช่วยนำทาง สู่ไอสายลมที่พัดผ่าน ที่ปลายทางที่รอ ให้เราได้รู้จักว่า ให้เราจากกัน แต่ไม่มีวัน ถ้าเธอนั้นจากใจ ฉันได้ ฉันจะอยู่ เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ นิรันดร์ ฉันจะอยู่ เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ เล พบหลากหลายเรื่องราวในมุมที่กว้างกว่าแล้วพรุ่งนี้จะเห็นว่ายังมีทางให้ไขว่คว้าให้เข้าใจ ว่าหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกล
บนเวทีนี้คุณจะได้พบกับจะเรียกว่าอะไรดีอะ มินิคอนเสิร์ตจากเอิร์ธและมิกซ์จ้า เดี๋ยวแก้วเขา รู้ว่าเขาอยู่รู้
ใครร้องได้บ้างเพลงนี้ ได้เหรอ พี่ร้องไม่ได้นะ ร้องเลย ไปทุกคน
คำว่านั้นอ้างแบบนั้นคงจะดีใช่ไหม รู้คนอย่างฉันไม่มีวัน ไม่มีทางขึ้นไปบนฟ้า อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรัก แค่เพลงรักที่เธอต้องฟังเอาเองแค่เพียงเนื้อเพลงที่มันไม่มีอะไร แต่เธอและฉันก็เข้าใจความหมายที่ซ่อนใน นั้น ไม่มีสักคำที่แทนทุกความในใจ แค่ใช้หัวใจและที่เธอฟังมา คำตอบที่หามาตั้งนานความรักไม่ใช่อะไร เลยนอกจากเธอ
สู้แล้วครับทุกคน โอเคไหม
เธอ อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรักต้องเป็นคนแบบไหนจะมีทางไหนที่ทำให้เธอมองที่ฉันบ้างไหม ฉันยินดีจะทำฉันจะทำแม้ยากเย็นเท่าไร หรือไม่ว่าจะทำยังไง ก็เป็นได้แค่คนนอกสายตา เขาต้องเป็นคนแบบไหน ไปบนเขาไม่ใช่ฉันใช่ไหม Yeah, yeah.
นี่นะคะมาแอบดูหลังน้องลงเวทีมาทุกคนคือสองคนเขาน่ารักมาก จะบอกว่าตัวจริงอ่ะคือผิวอ่ะ
ทำไมฮะ
ดีมาก
because หมอออย
ก็ดีใจที่แบบได้ทำงานคู่กับน้องสองคนอีกนะ
ครับ
เอาฝากอะไรหน่อยสิ
เนี่ยแล้วใครมีปัญหาผิวนะลมวินเต้าอั้น ลมวินเต้าอั้น
ถ้าอยากไปเข้าคลินิกไหนเข้าที่ลมระวินครับผม
ดูแลดุจครอบครัว
รักกันจริงนะทุกคนแล้วก็แบบว่าอุ๊ยจะมีใครแบบมาแล้วบังเอิญเจอไหมไม่มีเนอะเพราะว่าคิวเขาไม่มี
เฮ้ยอย่า
พูดเล่นพูดเล่นโอเคค่ะทุกคนก็อย่าลืมติดตามน้องเอิร์ธน้องมิกนะคะ แล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะ Lifting Select ของลมระวินคลินิกนะคะ
ขอบคุณครับ
มีความน่ารักส่วนตัว
นี่หมาย
เราก็ปลื้มเขานะตัวเองตรงนั้นนะเราก็ปลื้มเขานะ
เดี๋ยวนะแสดงว่าเอาจริงหมอออยดูแลทั้งเอิร์ธทั้งมิกซ์แล้วก็พีเคด้วยนั่นไม่ได้พูดจริง
สวัสดีครับ
โอ้ย บ้าน AF บ้าน AF มีอะไรโทรมานะ กระเป๋านึกว่าไปต่างประเทศ โอ้ยส่งลูกเข้าบ้าน AF ค่ะ
เด็กชายพิรวัตร ไปทำอะไรมา เฮ้ย คุณทำผม
คุณทำผม
ผมทำคุณ
สรุปใครทำใคร
ผมทำพี่
เฮ้ยทำผมทำ
단 한 번에 느꼈어 난 널 만나면 더 낼 수 있지 세금도 Pull up pull up I'm coming girl Pull up pull up 네 경계 girl 사실 난 접근하지 않아 쉽게 저 멀대들은 머리에 왁스 빼면 시체
ไหนลองยิ้มให้ดูสิ วิอย่าไปยิ้มแบบนี้ให้ใครได้ไหมอ่ะ คือหน้ามึงตลก
หรืออาจจะเป็นหรือฉันเป็นแค่เพียงวิญญาณ
หนุกไหม หนุกไหมความสุข หนุกไหมครับ ความสุข เอาอีกเหรอ กดตรงไหนคะ
ไม่เอาแบบนี้หนูไม่เอา
ทำไมต้องเอาแบบไหนคะ
ไม่เอา
เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด เอาให้หมด
Thank you very much.